ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเดินดูตลาดครอบครัวนะครับซึ่งเป็นตลาดเช้าเสาร์อาทิตย์ใหญ่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ถนนเส้นบางกรวยไทรน้อยเข้ามาจากการไฟฟ้าเข้ามาประมาณ สามกิโลเมตรก็จะเจออยู่ซ้ายมือเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะครับพาข้ามไปนี่ข้ามมาแล้วตลาดจะอยู่ซ้ายมือเข้ามาแล้วครับจะเจอโซนเสื้อผ้าอ๋อวันนี้มีมา หาเสียงเลือกตั้งนะครับ นี่พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับ แผงคือล็อกขายเสื้อผ้า เยอะเหมือนกันนะครับและแต่ละร้านก็ใหญ่เหมือนกันและก็มีสินค้าพวกเสื้อผ้าหลากหลายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง ดูวันนี้ วันที่สิบสองวันเสาร์ที่สิบสองดูผู้คนก็ไม่ได้หนาตาเหมือนเหมือนทุกอาทิตย์นะครับ นี่ดู ขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าตลาดนี้ค่อนข้างว่าจะแผงล็อกเสื้อผ้าจะเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในซึ่งเขาจะมีขายพวกเบ็ดเตล็ดหลายอย่างนะอ่านี่ซ้ายมือที่ผมมองเห็นนี่ก็จะเป็นขายพวก ถ้วยโถโอชามนะมีพวกชาม ชามแก้วชามอะไรอย่างเงี้ยอ่า โซนข้างหน้าหน้านี้จะเป็นประมาณว่าเสื้อผ้า ล็อกเสื้อผ้าซึ่งเขาจะเป็นไม่ใช่กลางร่มจะเป็นร่มใหญ่ๆสี่เหลี่ยมตั้งขา แต่ละล็อกก็ใหญ่เหมือนกัน วันนี้ผู้คนบางนิดนึงคือมันสงกรานต์ก็จะประมาณนี้ โอ้นี่ขายดีครับนี่ผลไม้เก็บแผงแล้วนี่ยังไม่ถึงสองโมงนะยังไม่ถึงแปดนาฬิกานี่เหลือผลไม้ส้ม อะไรอยู่นิดหน่อย ถือว่าขายดี และข้างหน้าผมนี่จะเป็นขายตุ๊กตาตุ๊กตาญี่ปุ่น มือหนึ่งมือสองเขาจะมีเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นดูนะครับโอ้น่ารักมากเลยแล้วก็มีไอ้ที่เล็กๆก็มีเด็กๆชอบเลยนี่ลูกสาวผมก็ชอบมาซื้อ นี่เป็นไหมฮะวางอยู่โอ้น่ารักมาก ขายตุ๊กตา ตุ๊กตาญี่ปุ่นแล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นขายพวกน้ำโอเลี้ยงชากาแฟ ถุงใหญ่ๆอย่างนี้ครับสามสิบบาทก็เรียกว่าถุงใส่กระดาษนี่แล้วก็มีขายชุดชั้นในสตรีเดี๋ยวเราจะมาดูแผงขายหมูสดและก็กุ้งนะผมชอบมาซื้อกุ้งเจ้านี้ถูก เห็นไหมครับกุ้งเขาสดๆเลยมาลงน่าจะเป็นบ่อมาลงเองอันนี้เป็นเขียงหมู นี่คือกุ้ง เป็นกุ้งก้ามกราม สดๆเลยนะมีออกซิเจนมาลงให้เขาจะแยกออกมาถ้าตัวสดก็จะสองร้อยกว่าบาทต่อกิโลถ้ากุ้งที่ตาย ก็จะมีคือน็อกน้ำตายก็จะประมาณร้อยกว่าบาท นี่แผงหมูมีหมดนะครับหน้ากากเครื่องในมีหมดตับม้ามมี นี่ดูกุ้งของเขาสดๆมากเลย เขาจะแยกออกมาในสดๆที่จะอยู่ในน้ำออกซิเจนส่วนที่ตายเขาจะขึ้นมาวางไว้ที่ถาด เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหน้ากัน วันนี้ขายดีครับนี่เป็นอีกหนึ่งร้านคือขายพวกปลาเขาจะมีทำให้เลยมีเขียงแล้วก็สับ มี เขาเรียกว่าปลาน้ำปลาที่เลี้ยงน่ะมีปลานิลปลา หลายๆอย่างแล้วก็จะมีกบมีเครื่องในพวกอะไรอย่างนี้ อ่านี่โอ้นี่คือล็อกขายข้าวโพดต้มหมดแล้วนี่เป็น พวกโอ้นี่เป็นกล้วยแขกแล้วก็นี่เป็นข้าวเม่าอ่าข้าวเม่าทอดก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นข้าวเม่า เห็นไหมครับนี่แล้วก็เลยมาก็จะเป็น มีคุกมีแห้งคุกเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็นี่เป็นเขียงแผงของเขียงเนื้อเป็นเนื้อสด ถ้าเลยมานี่ก็โอ้ขายดีเหมือนกันนะนี่คือไก่ย่างบางตาลนะฮะโอ้ขายดีส่วนนี้ก็คือห่อหมกทะเลอ่าวมะนาว มีหลายอย่างเกี่ยวกับห่อหมกซึ่งเป็นของทะเล อ่าล็อกตรงนี้จะเป็นขายขนม บุฟฟ่อนขนมปังมีหลากหลายครับ วันนี้แต่ละเจ้ารู้สึกว่าตามที่ผมดูคือขายดีเพราะว่า วันนี้นี่ยังไม่สองโมงคือยังไม่แปดนาฬิกาบางเจ้าเก็บแผงแล้วแสดงว่าขายดี วันนี้ขายดีคึกคักมากเลยนี่คือแผงขายขนมแล้วก็นี่เป็นล็อกของดอกไม้สดวันนี้วันพระด้วยโอ้วันนี้ดอกไม้ขายดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นวันพระ โอ้นี่แดดส่องเข้ามาครับด้านหน้าอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนี่ก็คือห่อหมก ป้าวันนี่ห่อหนึ่งห้าสิบบาทมีหัวมีพุงมีทุกอย่างห่อหมกปลาช่อนว่างั้นนะแล้วก็นี่เป็น ขนมปังยัดไส้แบบไส้ทะลักอ่ะยัดเข้าไปไส้นี่ทะลักเลย และนี่ก็จะเป็นล็อกของขนม น่าทานนะครับคือตลาดนี้ของกินขายดีของกินขายดี นี่ก็จะเป็นพวกแกงส้มข้าวแกงส้มเหมือนกันนะพวกแกงส้มก็จะมีกุ้งมีปลาเห็นไหมครับกลิ่นนี่หอมเลย นี่ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้มเนื้อเป็นเนื้อแก้วเนื้ออะไรอย่างนี้ ต้มเนื้อต้มหมู นี่เป็นพวกน้ำพริกกะปิที่ราดข้าวเป็นกล่องๆเป็นห่อๆเลย นี่มีปูมีอะไรข้าวหน้าปูนี่เมี่ยงปูเมี่ยงปลาจะเป็นประมาณนี้ โอ้นี่ผัดกะเพราขายดีเลยวางปกติจะมีใส่จานวางมีกะเพราแล้วก็ไข่ดาวโอ้นี่จะเป็นพวก ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็อ่า หมู โอ้นี่ อันนี้คือปาท่องโก๋สเปนก็จะมีเครื่องปั๊มสำหรับปั๊มออกมาเลยเป็นเล็กๆเองนะฮะไม่ใช่เหมือนเหมือนปาท่องโก๋ที่เราเห็นทั่วๆไปเขาเรียกว่าปาท่องโก๋สเปน นี่ก็เป็นแกงส้มแกงส้มในตลาดนี้ผมเห็นนี่คือสามเจ้านะข้าวแกงส้มเพราะว่า โอ้นี่ ข้าวหน้าหมู หมูทอดข้าวหน้าหมูทอดนี่ ข้าวผัดปู เจ้านี้เจ้าดังเลยเจ้านี้เป็นคนเวียดนามนะเป็นเวียดนามเข้ามาขายส่วนมากข้าวผัดปูจะเป็นเวียดนามเยอะเลยเจ้านี้ก็คือขนมพวกกุ้ยช่าย เห็นไหมฮะกุ้ยช่ายวางไม่เลยครับมีแบบ ทอดกับไม่ทอดเลย น่าทานมากครับ น่าทานตลาดนี้ของกินเยอะขายดีและผู้คนปกติเขาจะมีเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าคนมาแน่นมากเยอะมากเวลาที่เราเดินนี่เบียดเสียดมากเลยแล้วก็เพราะพื้นที่นี้เต็มเลยนะครับมีโอกาสก็แวะมาครับตลาดครอบครัว ขอบคุณครับ